สวัสดีผู้การ Azur Lane ทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะพามาเปรียบเทียบระหว่างตัวของ Soyuz กับ Vanguard ละกัน เอาจริงๆไม่ได้อยากจะรีบทำคลิปนี้หรอกเพราะว่าตอนแรกกะจะรอให้ Soyuz แบบว่าไม่ร้อยยี่สิบก็ร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ skill เต็มหมดเนาะแต่ว่าทีเนี้ยผลการทดสอบนะมันออกมาแล้ว แบบกินขาดไงเออก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ต้องรอแล้วก็เดี๋ยวเอาผลการทดสอบให้ดูเลย ก็นะฮะอันนี้คือรูปผลการทดสอบแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เป็นแบบรูปสรุปของผมเองที่ไปเอามาแล้วกัน ไอตัวเลขเวลาที่เขียนอยู่แถวตรงกลางนะครับก็คือเวลาที่ใช้ในการผ่านด่านนั้นนะครับผมซึ่งด่านที่ใช้ในการทดสอบก็คือ ซี เอ็ม ของเดือนนี้นะครับผม สำหรับด่าน ซี เอ็ม หรือว่า Challenge Mode ของเดือนนี้นะครับผมบอสจะประกอบไปด้วยทั้งหมดสองตัวเป็น King George Five Class นะครับก็คือ Duke of York แล้วก็ King George Five เนาะ ทั้งสองตัวเป็นเกราะ Heavy ส่วนเพื่อนที่ใช้ในการทดสอบทั้งหมดห้าคนนะครับก็จะมีมุซาชิ มีบิสมัคสวายมีฮิดเดนเบิร์กนะครับผมมีอุนเซนแล้วก็มีพีมัส ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์สวมใส่ของเพื่อนที่ใช้ในการทดสอบครั้งนี้ก่อนนะครับ มุซาชินะใช้เป็นปืน สี่หนึ่งศูนย์บวกสิบสาม นะครับผม ปืนรองบวกสิบสาม แล้วนะครับ เอ เอ บวกสิบสาม เป็นบวกไฟ power แล้วก็สำหรับของเสริมเป็นกระสุนขาวกระสุนดำแล้วก็ใส่เป็นหน้าไม้นะครับผม ในส่วนของบิทมาร์คสวายนะครับปืนที่ใช้ทดสอบเป็น สี่ศูนย์หกบวกสิบ มีปืนรองเป็นปืนลุงของพีมัสนะครับผม เอ เอ บวกไฟ power แล้วก็กระสุนขาวกระสุนดำตามด้วยหน้าไม้นะครับ ในส่วนของ Hidden ก็คือปืนหลักเป็นปืนของเด็กนะครับบวกสิบสาม ตอร์ปิโดก็เป็นของเมกาเกียร์แลบนะครับบวกสิบสามแล้วก็ปืนอีกกระบอกหนึ่งจะเป็นปืน เอ พี ของ พี อาร์ หก ในส่วนของอุนเซนก็คือใช้ปืนตัวเองนะครับผมกระสุน เอช อี บวกสิบ แล้วก็ตอก็เป็นแบบตอเลี้ยวได้บวกสิบสาม เอ เอ ไฟ power นะครับ และในส่วนของพีมัสก็คือใช้ปืนตัวเองบวกสิบสามตอเป็นของอเมริกาเกียร์แลบบวกสิบสามแล้วก็ เอ เอ เป็นไฟ power ทีนี้เรือดำน้ำนะครับผมเรือดำน้ำจะมี แฟชเชอร์ อู ห้าห้าหก Meta แล้วก็ อู หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวให้ดูของสวมใส่ก่อนนะ แฟชเชอร์เป็น Type เก้าห้า สองอัน ของ อู ห้าห้าหก นะครับผมเป็น Type เก้าห้า กับ จี เจ็ด อี แล้วก็คนสุดท้ายก็เป็น Type เก้าห้า กับ จี เจ็ด อี เหมือนกัน ใส่ snorkel ทุกคนนะครับผมเพื่อยืดเวลาในการดำน้ำนะครับ และในส่วนของ อู ห้าหก จะใส่เป็นแผ่น ต้านความดันเพื่อที่จะให้ขยับไปข้างหน้าเยอะขึ้น แต่ว่าในส่วนของ อู หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมจะใช้เป็นตอลุง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของเพื่อนในทีมนะครับ และทีนี้ทั้งสองทีมก็จะต่างกันแค่ว่าทีมหนึ่งจะเป็น Soyuz และอีกทีมจะเป็น Vanguard ครับผม เอาละทีนี้ในส่วนของคนสุดท้ายนะครับผมก็คือ Soyuz กับ Vanguard นะครับ จะใส่ของเหมือนกันก็คือปืน สี่ศูนย์หกบวกสิบสาม นะครับของ พี อาร์ สาม ปืนรองเป็นปืนลุงของ พี มัสแต่ว่าบวกสิบเอ็ด เอ เอ นะครับผมเป็นแบบบวก Fire Power บวกสิบสาม แล้วก็กระสุนขาวกระสุนดำ augment เป็นหน้าไม้นะครับ ในส่วนของการทดสอบนะครับผมก็คือจะปล่อยแบบ Full Auto นะครับ โดยบอสนะครับทั้งสองตัวจะวิ่งบนเป็นวงกลม โดยผมจะอาศัยบิทมาร์กในการรวบ แล้วก็ให้คนอื่นยิงย้ำอัดๆเอานะครับ ถ้าหากว่าใครสังเกตดูเนี่ย จะสังเกตเห็นเลยว่าบอสเองก็วิ่งเร็วพอสมควรนะครับผม ในสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าไอเรือที่เราเอามาเนี่ยมันสามารถใช้รับมือกับบอสความเร็วสูงได้ด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับทีมที่ใช้ Soyuz นะครับผม เวลาจบนะครับจะอยู่ในช่วง หก นาทีถึง เจ็ด นาทีนะครับผม ยังไม่เคยเจอเกินกว่า เจ็ด นาทีนะครับ ส่วนในทีมที่ใช้ Vanguard นะครับ เร็วที่สุดที่เจอก็คือจบที่ หก นาที สี่สิบ วินะครับผม นอกจากนั้นก็คือเกิน เจ็ด นาทีหมดนะครับ แต่ว่าไม่เกิน เจ็ด นาที ยี่สิบ สำหรับผลการทดสอบที่ไปทดสอบในโหมด ซี เอ็ม มานะครับ ถ้าหากว่าเป็นเกมสั้นๆเนี่ย comp เนี่ย ตัวของ comp Vanguard อาจจะเป็นต่อในช่วงเวลาแบบช่วงแรกๆที่เพิ่งเปิดเกมครับผม ก็คือ buff ของ Vanguard เนี่ยยังช่วยที่จะให้เพื่อนอะทำ damage ได้เยอะในช่วงต้นเกม ช่วงแรกๆที่ยิงติดกันเป็นหลายๆชุดนะครับ เพียงแต่ว่าพอเกมเริ่มนานขึ้นน่ะ ปัญหาเดิมของ Vanguard อ่ะมันจะทำให้ทีมมาทำ damage ได้น้อยลงในปัญหานั้นก็คือการที่ตัวของ Vanguard เองอ่ะมันมีค่า reload เยอะเกินไปครับผม พอมันเริ่มเกินนาทีสักสองสักสามเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเพื่อนยิงตาม Vanguard ไม่ทันนะครับผมและก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้ buff Vanguard ได้เต็มประสิทธิภาพ และอีกปัญหาหนึ่งเลยก็คือพอ Vanguard อ่ะมันยิงนำเพื่อนนะครับ มันทำให้ตัว Vanguard อ่ะไม่สามารถยิงไปโดนตอนที่บิสมาร์กรวบได้ทำให้ ดี พี เอส ของทั้งทีมตกนั่นเอง ก็อันนี้นะฮะน่าจะเห็นชัดเลย อันนี้คือ Vanguard ยิงลงน้ำนะครับ อันนี้เดี๋ยวพูดถึงภาพรวมเพิ่มเติมที่ได้จากการทดสอบครั้งนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ Vanguard อ่ะจะไม่เก่งกับศัตรูที่มีความเร็วสูง ต่างกับ Soyuz เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างแรกเลยดูที่ barrage ก่อนก็ได้ barrage ของ Vanguard นะครับจะยิงมาช้ากว่าซันโวแรก ซึ่งศัตรูอ่ะมันขยับหลบไปเรียบร้อยแล้ว กับในทางกลับกัน barrage ของ Soyuz นั้นนะครับทันทีที่โหลดปืนเสร็จมันจะระเบิดและขึ้นเลข damage ทันที ตั้งแต่ Soyuz ยังไม่ทันได้ยิงซันโวแรกด้วยซ้ำตรงนี้จะเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของ Soyuz เลยว่า Soyuz จะรับมือกับศัตรูที่มีความเร็วสูงได้ดีมาก และด้วยความที่ว่าตัวที่โดนระเบิดของ barrage Soyuz นะครับจะติด slow ทำให้ซันโวที่ยิงตามมาของ Soyuz นั้นอ่ะเข้าเป้าได้เยอะขึ้น หรือว่ามีโอกาสเข้าเป้ามากกว่าของ Vanguard ที่ยิงมานะครับผม ตรงส่วนนี้เนี่ยจะทำให้ทีมที่เป็น Soyuz นะครับรักษา ดี พี เอส ได้ดีกว่าทีมที่เป็น Vanguard ในช่วงที่แบบเลยนาทีที่สองที่สามไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นสรุปเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ถ้าหากว่าสมมติว่าเป็นแมตช์ที่ไม่เกิน หนึ่ง นาที สอง นาที อย่างเช่นการปะทะกับบอส Arbiter ของ Operation Siren เนี่ย ผมคิดว่าเราคงไม่ได้เห็นความต่างของ Vanguard กับ Soyuz เท่าไหร่ใน comp ที่เป็นมุซาชิกับบิสมาร์กนะ เพียงแต่ว่าพอมันเป็นบอส challenge mode เนี่ย และยิ่งเป็นบอสที่มีความเร็วสูงด้วยเนี่ย จะเห็นชัดเจนเลยว่า Soyuz น่ะจะเล่นอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ดีกว่า โดยรวมก็คือเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนผลการทดสอบอะ peak สุดของทีมที่ใช้ Soyuz น่ะมันได้ที่ หก นาที ห้า วิ กับทีมที่ใช้ Vanguard มันได้ประมาณ หก นาที สี่สิบ ที่ peak สุด ก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วิก็ในกรณีนี้ก็คือตอนเนี้ย Soyuz น่ะเป็นต่อมากกว่าในการที่จะเล่นตำแหน่งนี้ ผมก็ขอพูดไว้ก่อนละกันนะว่า Soyuz ที่ใช้ทดสอบไอ้ที่ได้ หก นาที ห้า วิน่ะ เวลยังไม่เต็ม skill ไม่มีอันไหนเต็ม ในทางกลับกัน Vanguard ที่ใช้ทดสอบในครั้งนี้นะครับ เวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า skill ทุกอย่างเต็มเพียงแต่ว่าไม่ได้แต่งงาน ส่วน Soyuz Soyuz แต่งงานแล้วนะของผมแต่ว่ายังไม่ได้หัวใจ สองร้อย ก็ถือว่ามันเจ้าๆกันไปแล้วกัน เพราะผมคิดว่าตรงส่วนเนี้ยมันจะหักล้างกัน แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่มันต่างกันไม่มาก แต่ว่านี่ขนาด Vanguard ไม่ได้แต่งงานยังมีปัญหาเยอะขนาดนี้เลยนะ ถ้า Vanguard แต่งงานนะ reload เยอะกว่านี้อีกปัญหามันจะเยอะกว่านี้อีกเว้ย อันนี้ก็สุดท้ายแล้วละกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้เรือ damage นะครับ เป็นเรือแบบ damage ดีๆเลย แค่มี buff ให้คนอื่นนิดหน่อย Soyuz Soyuz นี่กำลังดีเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว damage ของ Soyuz เนี่ย ถ้าหากว่าหาสนามที่รีดดีๆหน่อยเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะแพ้มุซาชิกับบิสมาร์กหรอก เพียงแค่ว่าบอสเกาะกลางแล้วกัน เพราะว่ามุซาชิมัน top เกาะ heavy เนาะ แล้วก็บิสมาร์กมัน top เกาะ light คิดว่า Soyuz เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ top เกาะ medium ส่วนถ้าหากว่าใครอยากได้เรือที่ buff แบบ buff จ๋าๆ ก็คือกลับไปเล่น Vanguard เหมือนเดิมครับผม ทางด้านการ buff เนี่ย Vanguard ดีกว่า เออแต่ว่า damage ที่ Soyuz ทำได้เนี่ยก็จากที่ดูก็คือมาหักล้าง buff ของ Vanguard ได้เหมือนกันนะลองตัดสินใจเอาดูแล้วกันนะครับผมว่าแบบไหนเหมาะสมกับเราแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ